หลังจากนางเอกเสียชีวิต คุณชายตระกูล เฮอที่อ่อนโยนเหมือนสายลม และแสงจันทร์จันก็เริ่มดื่มเหล้าแข่งรถ และเกลียดชังอย่างสุดซึ้ง เฮ้อ เถิงเกอเกลียดฉัน กลืนฉันลงไปทุกปี ในคืนวันครบรอบการเสียชีวิตของนางเอก เขาจะมาทรมานฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมคนตายถึงไม่ใช่เธอ ฉันถึงตายจริงๆ หลังจากตายฉันได้กลับชาติมาเกิดใหม่สิบปีที่แล้ว ตอนนี้ยังไม่มีใครตาย ฉันจึงเสนอเลิกกับเขาเองเพื่อให้เขามีความรัก รักของฉัน แต่เขากลับเหมือนคนบ้า บุกเข้ามาในบ้านของฉันโดยตรง ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเดือดรั้น หยวนเฉียวเฉียว เธอเป็นของฉัน ชาติที่แล้วเป็นเช่นไร ชาตินี้ก็เป็นเช่นนั้น อย่าหวังว่าจะหนีจากฉันไปได้ จนกว่าจะตายบนโต๊ะคลอด ฉันถึงได้รู้ว่าโลกที่ฉันอาศัยอยู่ คือในนวนิยายยศรามา ฉันเป็นนางรองที่ร้ายกาจ ผู้ที่ขัดขวางไม่ให้พระเอก และนางเอกได้อยู่ด้วยกัน แม้ว่าฉันจะเป็นเพื่อนวัยเด็กของพระเอก สุดท้ายก็แต่งงานกับเขา แต่ก็ไม่เคยได้ใจเขาเลย สุดท้ายก็ตายในห้องคลอด เพราะอยากมีลูกให้เขา เกียวเกียว เจ้ายังไม่ตาย ฉันยังโซมันเจ้าไม่พอ เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาตาย ฉันลอยคว้างอยู่ข้างๆ มองเฮ่อ เฉิงเคยหย่าร่างของฉันอย่างบ้าคลั่งบนเตียงผู้ป่วย เขาเกลียดฉันถึงกระดูกดำจริงๆ ถ้าให้โอกาสฉันอีกครั้ง ฉันจะไม่รักเขาอีกเลย ความคิดนั้นผุดขึ้นในใจฉันทันที ฉันรู้สึกถึงแรง ดึงดูดมหาศาลที่ดึงฉันไป เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ฉันก็อยู่ที่บ้านเก่าของตระกูลหยวน ในห้องเจ้าหญิงสีขาวที่พ่อแม่เคยเตรียมไว้ให้ฉัน ในกระจกสะท้อนภาพหญิงสาวที่ดูอ่อนเยาว์และมีชีวิตชีวา ใบหน้ายังคงไร้เดียงสา และอ่อนเยาว์ ฉันย้อนเวลากลับไป สิบปีที่แล้ว มีสายที่ไม่ได้รับจากเฮ่อเฉิงบนโทรศัพท์ เป็นครั้งแรกที่ฉันไม่โทรกลับหาเขา ฉันชื่อหยวนเฉียวเฉียว ลูกสาวคนเดียวของตระกูลหยวนในเมืองหลวง ตั้งแต่เด็กฉันเติบโตมาท่ามกลางความรักมากมาย การมั่นหมายระหว่างฉันกับเฮ่อเฉิง เป็นไปตามที่ครอบครัวทั้งสองฝ่ายตกลงกันไว้ ตั้งแต่ฉันยังเด็ก ผู้ใหญ่ในตระกูลต่างก็รอคอยเราอยู่แล้ว พอเรียนจบก็จะจัดงานมัน หลังจากมันแล้วก็จะไปเรียนต่อปริญญาโทด้วยกัน พอเรียนจบก็จะแต่งงาน แต่ละคนจะรับช่วงทรัพย์สินของตระกูลตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ในครอบครัว ฉันกับเฮ่อเฉิงจะเป็นคู่ที่ทำให้ชนชั้นสูงในปักกิ่งต้องอิจฉา แต่คู่หลินกลับปรากฏตัวตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรียน เธอชอบ เฮ่อเฉิงทันที แม้ว่าเขาจะมีแฟนแล้วก็ตาม เธอก็ไม่หยุดที่จะเข้าหาและตามตื้อเขา ในตอนแรก เฮ้อ เฉิงทำเพียงแค่ขมวดคิ้วเมื่อเผชิญหน้ากับการสารภาพรักของคู่หลิน และดึงฉันมาต่อหน้าเธอเพื่อยืนยัน หลังจากนั้นเมื่อคู่หลินยอมแพ้ เขากลับ เริ่มลังเลครึ่งอยากครึ่งไม่อยาก เขาบอกว่าไม่เคยเจอผู้หญิงที่เปิดเผยเหมือนคุกเลิม เขาค่อยๆหลงทางไปกับการไล่ตามอย่างดุเดือดของเธอ คุกเลิมเหมือนเปลวไฟที่ลุกโชน กลิ้งผ่านชีวิตที่ควรจะราบรื่น และเต็มไปด้วยเกียรติยศของเฮ่อเฉิง เผาผลาญทุกสิ่งแม้ว่า เธอจะตายไปแล้ว เขาก็ยังจดจำเธอไปตลอดชีวิต และเกลียดชังฉันไปตลอดชีวิต โทมานฉันไปตลอดชีวิต ในภาพนี้นางเอกคุกเลิม ก็ยังปรากฏตัวในวันเปิดเรียนวันแรก เธอขี่รถเทปรากฏตัวหน้าประตูโรงเรียนท่ามกลางอากาศเดือนกุมภาพันธ์ สวมเสื้อสเวตเตอร์สีดำรัดรูป กางเกงยีนส์รัดรูป ผมสั้นสี เกาลัดเพียงแค่สายตา ก็สามารถดึงดูดสายตาของนักเรียน ชายทุกคนได้ รวมถึงแฟนของฉันด้วย เฮาเฉิง เฮาเฉิง คุณว่าเธอสวยไหม ฉันพลันเกิดความอยากรู้เล็กน้อย อยากรู้คำตอบของคำถามที่ในชาติที่แล้ว ฉันไม่เคยถามเลย สวยเกินไป ฉันไม่ชอบเฮาเฉิง เกือบจะตอบโดยไม่ต้องคิดเลย เพื่อนๆ แซวว่าในสายตาของเฮาเฉิง คุณคือคนที่สวยที่สุดแล้ว เฮาเฉิงไม่ตอบโต้ เพียงแค่ยกมุมปากขึ้นยิ้มเบาๆ ในสายตาของเพื่อนๆ การกระทำนั้นคือการยอมรับของม่อร้าน พวกเขาโห่ร้องตะโกนว่า โอ้พระเจ้า เฮาเฉิง คุณทำให้คนทั้งตัวลุกเป็นไฟแล้ว หน้าของเฉียวเฉียวก็แดงก่ำเลย เฮาเฉิงตอนนี้เป็นทาสของแฟนสาว ในอนาคตจะต้องเป็นทาสของภรรยาที่หยิ่งยโสอย่างแน่นอน พวกเขาเยาะเย้ยกันเบาๆ ก้มหัวแล้วปัดผมที่ห้อยลงมาข้างหูฉัน ฉันก็ร่วมมือโค้งคำนับอย่างเขินอาย เสียงหัวใจของเฮ่อเฉิงดังอยู่ข้างหูฉัน เสียงหัวเราะที่สนุกสนานของเพื่อนๆ เหมือนบทเพลงที่เร่าร้อนของช่วงเวลาแห่งความเยาว์วัยที่สดใส แต่ความรู้สึกของฉันกลับเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งทะลุถึงตับไตไส้พุง เพียงชั่วพริบตาที่ขู่หลินยิ้ม ฉันก็ได้เห็นแววตาที่หลงไหลผ่านในดวงตาของเฮ่อเฉิง แม้จะเพียงชั่วพริบตา แต่ฉันก็เห็นแววตานั้นเพียงครั้งเดียวในงานเลี้ยงวันเกิดอายุ สิบหก ปีของเฮ่อเฉิง ตามที่ผู้ใหญ่จากตระกูลเฮ่อที่มาเข้าร่วมงาน ภายใต้การสนับสนุนของแม่ ฉันได้แสดงระบำบัลเล่ต์เดี่ยว สวรรค์เล็กต่อหน้าแขกจำนวนมาก ในคืนนั้น เฮ่อเฉิงตามหาฉัน ในเรือนกระจกภายใต้แสงจันทร์ เขาพูดว่า หยวนเฉียวเฉียว การแสดงบัลเล่ต์เมื่อครู่ของคุณเป็นการแสดงที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็น ฉันเชื่อจริงๆใบหน้าของฉันแดงก่ำภายใต้แสงจันทร์ แต่ความจริงพิสูจน์แล้วว่าไม่มีอะไรที่สวยที่สุด การแสดงของพ่อครูคลินในคืนฉลองครบรอบโรงเรียนนั้น กระโดดเข้าสู่หัวใจของฉัน จนฉันคิดถึงตลอดชีวิต ไม่ผิดไปจากที่คาดไว้ ในครั้งนี้ครูคลินก็ยังคงแสดงในคืนฉลองครบรอบโรงเรียน ฉันก็รู้สึกอยากรู้ขึ้นมาทันทีว่า ถ้าในชาติพันนี้ฉันไม่ยึดติดกับเฮกเตอร์ ผลลัพธ์จะแตกต่างออกไปหรือไม่ ก่อนถึงวันแสดงรายชื่อพิธีกรดถูกจัดขึ้นก่อน เฮกเตอร์หนึ่งในนั้นคือเขา เขาเชิญฉันร่วมเป็นพิธีกร ฉันอ้างว่าติดเรียนเลยปฏิเสธ เพื่อนร่วมห้องบอกฉันว่า ในรายชื่อพิธีกรมีน้องสาวจากคณะการแสดงอยู่ด้วย ฉันได้แต่ยิ้มเยาะ ครูคินจะไม่พลาดโอกาสใดๆ ในการเข้าหาเฮกเตอร์ ฉันไม่ได้เข้าร่วมงานเลี้ยง ฉันตั้งใจจะดูการแสดงเหล่านั้น ตาของฉันก็สามารถเอ่ย ชื่อแต่ละคนได้ทีละคน พิธีจบลงตอน สิบโมงครึ่ง เพื่อนร่วมห้องกลับบ้านก่อนสามคน ใบหน้าทั้งสามคนไม่มีเลือดแม้แต่น้อย พอฉันนั่งลงก็รีบเล่าด้วยความตื่นตระหนกถึงฉากที่ชูหลินถูกไฟเวทีทับเลือดเต็มตัว ฉันแสดงความกลัวออกมา แต่ในใจกลับสงบนิ่งอย่างเย็นชา ไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดจากการถูกไฟส่องทับที่ขาได้ดีกว่าฉัน เพราะในชาติที่แล้วคนที่นอนอยู่ในกองเลือดคือฉัน และคนที่ทำให้เกิดเรื่องนี้คือฉูหลิน เธอคำนวณเวลาได้อย่างแม่นยำ ตั้งใจจะขู่เฉิงเฮ่อ ด้วยการนำคุณมาแสดงฉากฮีโร่ช่วยนางเอก แล้วค่อยเข้าหาคุณ ผลปรากฏว่า เนื่องจากรายการ ด้านหน้าถูกยืดเวลา ผู้ที่ถูกทิ้งไว้คือฉัน ฉันนอนอยู่ในห้องฉุกเฉินตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงกว่าจะรอดชีวิตมาได้ แต่ขาของฉันก็ทิ้งร่องรอยไว้ ไม่สามารถวิ่งเล่นได้เหมือนคนปกติ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการเต้นระบำ สวานเล็ก ในงานเลี้ยงแต่งงาน นั่นคือการเต้นครั้งสุดท้ายของฉันในชาติที่แล้ว ในชาตินี้ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ขาคือ คุกเลิม คุณมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล ฉันก็ไปด้วย มีเฮ่อเฉิงยืนอยู่หน้าเตียงของคุกเลิม ฉันน้ำตาไหลส่งมอบคำพูดที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่เธอเคยพูดกับฉันในชาติที่แล้ว น้องสาวของฉันต้องเข้มแข็ง การทำกายภาพบำบัดแม้ว่าในอนาคตจะเต้นไม่ได้อีกต่อไป แต่ก็ยังมีอนาคตที่สดใสอ๋ออยู่ คำพูดที่อ่อนโยนและมั่นคงเต็มไปด้วยพลังบวกเช่นนี้ แต่สีหน้าของฉูหลินกลับยิ่งซีดลง เธอเม้มปากแน่น ดวงตาเศร้าสร้อยมองไปที่เฮ่อเฉิงราวกับเพิ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอรู้ด้วยเหรอว่าเจ็บปวด ก่อนหน้านี้เธอเป็นคนพูดคำนี้กับฉันเอง ฉันไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย เปลี่ยนแค่คำเดียวเท่านั้น พี่สาว พี่ต้องอดทนทำกายภาพบำบัดต่อไป แม้ว่าในอนาคตจะเต้นไม่ได้อีกต่อไป แแต่ก็ยังมีอนาคตที่สดใสออยู่ สวยมองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอับอายนั้นตรงหน้า ในใจฉันรู้สึกสดชื่นอย่างที่สุด เล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เพื่อบังคับตัวเองไม่ให้หัวเราะออกมาดังๆ มุมตาฉันเหลือบเห็น เฮ่อเฉิงที่ขมวดคิ้วไม่เห็นด้วยมองมาทางฉัน เริ่มรู้สึกเจ็บปวดแล้วหรอ ชาติที่แล้วฉันก็ไม่เห็นว่าคุณจะเจ็บปวดกับฉันแบบนี้ ฉันทำเป็นไม่เห็น แล้วเดินออกจากห้องพักผู้ป่วยไปก่อน เฮ้อ เฉิงตามฉันมา เมื่อกี้เธอไม่ควรพูดแบบนั้นเลย น้องสาวฉูจะเสียใจนะ ถึงจะผ่านมานานแล้ว ฉันก็ยังรู้สึกถึงการปกป้อง ที่พี่ชายมีต่อชูหลิน ฉันยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย น้องสาว ฉูไม่เหมือนกับรูปลักษณ์ภายนอกของเธอหรอกนะ ฟังฉันพูดแบบนี้ แววตาของเฮ่อเฉิงก็อ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย เขาหวนนึกถึงภาพชูหลินกัดฟัน อดทนเจ็บปวดตอนเปลี่ยนผ้าพันแผน อืมแข็งแกร่งอดทน ลูกสาวแบบนี้หายากแล้ว ดูสิ ช่างน่าขบขันจริงๆ ชาติที่แล้ว ตอนที่ฉันนอนโรงพยาบาล ชูหลินก็มาเยี่ยม ฉันพร้อมของขวัญมากมาย ยืนอยู่หน้าเตียงน้ำตาไหลเป็นสายถูก เฮ้อ เฉิงจับได้พอดี หลังจากที่เธอจากไป เฮ้อเฉิงก็พูดกับฉันว่า น้องสาวฉูเข้าใจ เรื่องราวมากมาย ไม่เหมือนรูปลักษณ์ภายนอกของเธอในปีนั้น ตอนนั้นฉันเรียนอยู่ปีสี่มหาวิทยาลัย ตำแหน่งประธานสภานักศึกษา ควรจะถูกส่งต่อให้รุ่นหลัง แต่เขากลับพยายามรักษาไว้ จนกระทั่งเรียนจบ ต่อมาฉันถึงได้เข้าใจ เพราะฉู่หลินเป็นสมาชิกคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เมื่อประธานลาออกก็ไม่สามารถประชุมกับสมาชิกได้อย่างสม่ำเสมอ ฉันอาจจะเริ่มตระหนักถึงความหยาบคายของห้าวเฉิง ที่มีต่อฉู่หลินแตกต่างจากคนอื่น ฉันเริ่มก่อกวนทุกรูปแบบ โดยไม่ตั้งใจ กลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่เชื่อมโยงความรู้สึกของพวกเขา ฉันมองห้าวเฉิง อย่างซ้ำห้าวเฉิง คุณเรียนปีสี่แล้วยังอยากอยู่ต่ออีกเหรอ ชมรมนักศึกษาเหรอ ดวงตาของเฮ่อเฉิงฉายแววขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ก็ส่งบลงอย่างรวดเร็ว เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเผยให้เห็นความไม่พอใจ เสี่ยวเสี่ยว เธอไม่จำเป็นต้องลองอย่างเชิงแบบนั้น ฉันจะไม่มีความคิดอื่นใดกับเธอ นอกจากมิตรภาพ พูดจบเขาก็โกรธเดินขึ้นรถ รถเข็นก็เคลื่อนตัวออกไป เหลือเพียงฉันยืนอยู่กับที่ ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้าที่หมอกลงจัด หัวเราะจนน้ำตาไหล ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย แค่ถามว่าเขาอยากอยู่ในชมรมนักศึกษาต่อไหมเท่านั้นเอง เขาก็โกรธขนาดนี้ ก็เพราะในใจเขามีแผนอยู่แล้ว ถึงได้สะดุ้งขนาดนั้น ฉันรู้ว่า เฮ่อเฉิงชอบชวีหลินอีกแล้ว แล้วฉันกับเฮ่อเฉิงก็มีพันธะแต่งงานกัน ตั้งแต่เกิด ฉันถือว่าตัวเองเป็นภรรยาในอนาคตของเขา มาตั้งแต่เด็ก เคยหวั่นไหวกับจูบใต้หลังคากระจกในสวนตอนอายุสิบหกปี แม้จะไม่มีความรู้สึกตั้งแต่เด็กจนโต แต่ฉันก็อยู่เคียงข้างเขามาห้าปีแล้ว แต่ก็ไม่เท่ากับชวีหลินที่เพิ่งเจอกันครั้งเดียว นี่คือรัศมีของนางเอกเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้น จริงฉันหยวนเฉียวเฉียวก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเองเลย ชาติที่แล้ว ถ้าขาของฉันไม่พิการโดยสิ้นเชิง ฉันก็คงไม่เกาะติดเฮ่อเฉิง แม้จะรู้ว่าเขารักชวีหลิน ฉันก็แตะเบาๆที่ขาที่ยังดีอยู่ หัวใจก็สั่นไหวในชาตินี้ ขาของฉันยังดีอยู่เลย ผลลัพธ์ของฉันจะเปลี่ยนไปได้ไหม การทะเลาะวิวาทครั้งแรกในชาตินี้ระหว่างฉันกับเฮ่อเฉิง จริงๆแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นการทะเลาะวิวาทด้วยซ้ำ แค่สงครามเย็นเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นเฮ่อเฉิงเป็นฝ่ายเดียวที่ทำสงครามเย็นกับฉัน ตามที่ลี่ฉางบอก แค่เห็นเขามีความสุขน้อยลง ฉันก็จะหาเรื่องคุยกับเขาอย่างชัดเจน แต่ครั้งนี้ฉันก็ไม่อยากเสียใจหรือเสียเวลาพูดคุยกับเขาอีกแล้ว ฉันถามพ่อแม่ว่า ถ้าวันหนึ่งพ่อเฉิงยกเลิกการแต่งงานกับฉัน จะทำให้ตระกูลหยวนเสียหน้าหรือไม่ พ่อของฉันขมวดคิ้วหนาแน่นด้วยน้ำเสียงเย็นชา มันกล้าเหรอ ถ้าไม่มีความ ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากตระกูลหยวนเมื่อหลายปีก่อน ตระกูลเฮ่อในยุคนี้จะมีอำนาจจะอย่างตอนนี้ได้อย่างไร ฉันก้มหน้าซดน้ำซุป มุมปากแย้มยิ้มอย่างขมขื่น พ่อของฉันไม่รู้บุญคุณ แม้จะยิ่งใหญ่ก็ใช้ได้เพียงครั้งเดียว ไม่สามารถรักษาไว้ได้ตลอดชีวิต ชาติที่แล้วเขาอยากยกเลิกการแต่งงานกับฉัน แม้ตายก็ไม่ยอมปล่อยมือ สุดท้ายคู่ฉินหลินก็มาหา ฉันเพื่อตัดสินแพ้ชนะในการแข่งรถ เธอท้าให้ฉันแข่งรถ ใครแพ้ก็ถอนตัว ฉันรับคำท้า และเธอก็ตายในการแข่งรถนั้น ตั้งแต่นั้นมาเฮ่อเฉิงก็เกลียดฉันเข้ากระดูกดำ แม้จะถูกคุณปู่บังคับให้แต่งงาน แต่หลังจากแต่งงานแล้วก็ไม่เคยปล่อยให้ฉันได้อยู่อย่างสงบสุขเลย แม่ฉันเคยบอกว่า เฮ่อเฉิงเป็นคนที่อ่อนโยนที่สุดในรุ่นนี้ ลูกสาวของฉันก็อ่อนโยนและสง่างาม ทั้งสองคนจะต้องมีความสุขอย่างสมบูรณ์แบบ แต่คุณยายไม่รู้ว่า เฮ่อเฉิง ในตอนนี้ยังคงอ่อนโยน แต่ตั้งแต่ที่ชวีหลินเสียชีวิต เขาก็เปลี่ยนนิสัย กลายเป็นคนเย็นชา ดื้อรั้น และโมโหง่าย จนกระทั่งญาติสนิทก็ไม่ยอมรับ สามปีหลังจากชวีหลินเสียชีวิต หลังจากที่พ่อแม่ของฉัน และคุณปู่เฮ่อเสียชีวิต เฮ่อเฉิงก็ไม่เกรงใจอีกต่อไป ระบายความโกรธทั้งหมดใส่ฉันที่บ้าน เขาดูถูกฉันด้วยคำพูดที่ร้ายกาจ หยวนเฉียวเฉียว คุณเป็นคนไร้ยางอายจริงๆ ที่ต้องบังคับให้ผู้ชายที่ไม่รักคุณอยู่กับคุณ ข้างๆหยวนเจียวเจียว ทำไมคนที่ตายในปีนั้นถึงไม่ใช่เธอ ในงานของเฮ่อเฉิงก็บีบคั้นฉันจนถึงที่สุด ทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลหยวนถูกกลุ่มเฮ่อซื้อไปหมด หยวนเจียวเจียว ในตอนนั้นอาศัยบารมีของตระกูลหยวนจึงไม่เห็นหัวคุกหลิน ตอนนี้ฉันอยากจะดูว่าถ้าไม่มีตระกูลหยวนแล้ว เธอจะยังกล้าได้อีกไหม เฮ่อเฉิงขายคฤหาสน์เก่าของตระกูลหยวนในราคาถูก และยังตั้งใจจะซื้อสุสานที่ฝังศพพ่อแม่ของฉันเพื่อสร้างสวนสนุก ตอนนั้นฉันตั้งครรภ์ได้สองเดือน ฉันโกรธมากจนต้องเข้าโรงพยาบาลหลายครั้งกว่าจะรักษาไว้ได้ เด็กที่เขาพามากับหมอส่วนตัวบุกเข้าไปในห้องพักผู้ป่วยเพื่อบังคับให้ทำแท้ง ฉันคุกเข่าลงบนพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม อ้อนวอนให้เขาเห็นแก่บุญคุณที่ตระกูลหยวนเคยช่วยตระกูลเฮ่อออกจากหายนะครั้งใหญ่ แล้วปล่อยเด็กไป ตอนนั้นสีหน้าของเขาเย็นชาจนน่ากลัว ราวกับกำลังชมการแสดงของสัตว์ที่เย็นชาและห่างเหิน ราวกับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเลย ถ้าคุณรักษาไว้ได้ก็รักษาไว้ ฉันจะรักษาไว้ได้ยังไง ในตอนนั้นร่างกายฉันอ่อนแอเกินกว่าจะลุกจากเตียงด้วยซ้ำ เฮกเฉิงทิ้งฉันไว้ ในบ้านส่วนตัวของพวกเขา เฮกไม่มีหมอ ไม่มีพยาบาล มีแต่ ทิ้งคนรับใช้ใบไว้ให้ฉันกินข้าวทุกวัน ไม่ถึงครึ่งเดือนลูกในท้องฉันก็เสียไป นั่นคือลูกคนแรกระหว่างฉันกับเขา ทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ ในหูฉันเหมือนมีเสียงหึ่งหึ่งดังสะท้อน เจ็บปวดบิดเบี้ยวคลื่นไส้ พ่อของฉันนั่งลงข้างๆลูกชายสุดที่รัก บอกพ่อมาสิว่า ไอ้หนุ่มตระกูลแฮกสรังแกเจ้าใช่ไหม พ่อที่รักฉันยังอยู่ แต่ในผมดำหนาของท่าน มีผมหอกขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คอฉันเจ็บแสบมาก พยายามกั้นความรู้สึกไม่สบายตัวไว้แล้ว ยิ้มเบาๆพ่อคะ เฮ่อเฉิง เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากค่ะ พ่อของฉันมองมือที่สั่นเทา เพราะบีบช้อน ดวงตาของท่านหม่นลงเงียบๆครู่หนึ่ง แล้วท่านก็พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า ที่รัก ลูกกอดทนอีกหน่อยนะ รอพ่อชนะโครงการบ้านตระกูลหยวนของเราจะกลับมามั่นคงอีกครั้ง ตั้งแต่นี้ไปลูกสาวของหยวนห้าว ไม่ต้องมองสีหน้าใครอีกต่อไป สีหน้าของฉันซีดเผือดทันที ในชาติที่แล้ว โครงการนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตระกูลหยวนล่มสลาย ฉันกับเฮ่อเฉิงทำสงครามเย็นกันตลอดห้าวัน สถานการณ์เป็นแบบนี้ ดังนั้นก่อนหน้านี้เพื่อนชาวจีนไม่เคยรู้เลยว่า ฉันกับเฮ่อเฉิงถูกลากไปเล่นเพื่อคลายเหงา ฉันกับเฮ่อเฉิงต่างก็ปฏิเสธอย่างสุภาพด้วยเหตุผลว่ายุ่งกับการเรียน ไม่ถึงสองวันต่อมา ก็ถึงวันเกิดของเยียนเลย เราเติบโตมาด้วยกันในวงกลมเดียวกัน พ่อแม่ก็รู้จักกันด้วย จึงปฏิเสธไม่ได้ ฉันไปสาย ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนานแล้ว คู่หลินก็มาด้วย ภายในหนึ่งสัปดาห์เธอก็แทรกตัวเข้ามาในวงกลมนี้ได้สำเร็จ ความคืบหน้าไม่ต่างจากชาติที่แล้วเลย ครั้งนี้เล่นเกมคู่หลินแพ้เยียนเลยอีกแล้ว เยียนเลยก็เล่นกลให้เธอเลือกผู้ชายในกลุ่มแขกเพื่อเล่นเกม กินบะหมี่คู่รัก คู่หลินยังไม่หายดี นั่งอยู่บนรถเข็นเห็นสายตาของทุกคนจับจ้องมาที่ตน ใบหน้าของเธอก็แดงก่ำทันที มือของเธอจับราวรถเข็นแน่นลังเลยอยู่นาน แล้วเหมือนชาติที่แล้ว ยกมือชี้ไปที่เฮ่อเฉิง ฉันยืนอยู่ที่ประตูโค้งคำนับเบาๆ ไม่มีใครในห้องสังเกตเห็นการปรากฏตัวของฉันท่ามกลางบรรยากาศ ที่คึกคักนั้น เฮ่อเฉิงลังเลเล็กน้อย เขาไม่ลุกขึ้นทันที จนกระทั่งเห็นตาของคู่หลินเริ่มแดงก่ำ จึงพยักหน้าเบาๆ ตกลง ทั้งสองคนกัดปลายเส้น ก๋อย เตี๋ยวคนละข้าง เส้นก๋อย เตี๋ยวสั้นลงเรื่อยๆ ริมฝีปากของพวกเขาก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น บรรยากาศในห้องก็ระเบิดขึ้นทันที เสียงเชียร์ดังกึกก้องไปทั่ว ทุกคนลืมไปว่าฮักเฉิงมีแฟนอยู่แล้ว ฉันหันหลังไม่มองอีกต่อไป